อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครู sakeena อีกครั้งหนึ่งในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้นะคะ เราก็มาขอดุอาเนาะให้อัลลอฮฺตะอาลาเพิ่มพูนความรู้ให้กับเราก่อนนะคะร็อบบิชรอลีซอดรีวะยาซิรีอัมลีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดนีอุลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีนมาชาอัลลอฮ์ค่ะนักเรียนก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ วันนี้ครู sakeena มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ มาฝากนักเรียนหนึ่งหะดีษด้วยกันนะคะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้มีใจความว่าไม่มันยูริมันยูริดิลลอฮูบิฮิมันยูริดิลลาฮูบิฮิคอยรอนยุฟักกิฮูฟิดดีนีมุตตะฟะกุนอะลัยฮิเมื่ออัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้คนคนหนึ่งได้รับความดีงาม พระองค์จะให้เขามีความเข้าใจในศาสนา บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม อ่านักเรียนจ๋าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกันนะคะ สาระที่ห้านะคะ สาระภูมิศาสตร์นั่นเองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องผลกระทบนะคะของการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็การจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรานะคะ นักเรียนจ๋าเอาละถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียน อ่านักเรียนการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมนะคะ ในปัจจุบันเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากการกระทำของมนุษย์นี่แหละนะคะ เนื่องจากมนุษย์มีความต้องการขั้นพื้นฐานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ต้องการความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ จึงทำให้มนุษย์เราเนี่ยใช้ทรัพยากรมากขึ้นนั่นเองนะคะ นักเรียน สาเหตุสำคัญของการเพิ่มแล้วก็การสูญเสียสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากการเพิ่มจำนวนของประชากรนะคะ เกิดจากชุมชนเมืองขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เกิดจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ นักเรียน อ่ะเรามาดูการเพิ่มจำนวนของประชากรนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะสูญเสียไปยังไงนะคะ ประชากรที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ความต้องการในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติก็เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ ถ้าประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตามไปด้วยนั่นเองนะคะ นักเรียนเรามาดูกันนะคะ การเพิ่มจำนวนประชากรเนี่ยส่งผลต่อการส่งสวนสูญเสียสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะ ทางตรงนะคะจะทำให้ การเกิดการร่อยหรอนะคะของทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เกิดปัญหามลพิษมากขึ้นนะคะส่วนทางอ้อมก็คือการตัดไม้ทำลายป่า นะคะเพื่อมาทำกิจกรรมหรือว่ากิจการต่างๆนะคะทางเศรษฐกิจนะคะหรือว่านำมาทำที่อยู่อาศัยนะคะเมื่อเกิดการตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้นนะคะก็จะทำให้เกิดภัยแล้งด้วยนะคะแล้วเวลาที่ฝนตกมากๆก็จะเกิดน้ำท่วมด้วยเพราะว่าเราไม่มีต้นไม้ที่จะคอยดูดซับน้ำไว้นั่นเองนะคะนักเรียน อ่าและสาเหตุสำคัญต่อมาก็คือการที่ชุมชนเมืองนะคะขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะด้วยเหตุนี้นะคะเนื่องจากไม่ได้มีการวางผังเมืองไว้ล่วงหน้าใช่ไหมคะเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะจำนวนที่อยู่อาศัยก็ไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรนะคะจึงเกิดการบุกรุกพื้นที่ทางการเกษตรเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการบุกรุกพื้นที่นะคะเพื่อที่จะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมอีกด้วยนะคะนักเรียน อ่าสาเหตุต่อมานะคะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะมนุษย์เนี่ยพยายามพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาการต่างๆนะคะประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเพื่อเพิ่มผลผลิตใช่ไหมคะทั้งในด้านการเกษตรแล้วก็การอุตสาหกรรมนะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยนะคะทางด้านการเกษตรเนี่ยอย่างเช่นการประดิษฐ์เครื่องจักรกลใช่ไหมคะในการไถหว่านหรือว่าการเก็บเกี่ยวพืชผลต่างๆนะคะการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะการใช้ยาปราบศัตรูพืชนะคะส่วนด้านอุตสาหกรรมนะคะก็มีการพัฒนาเครื่องจักรเพื่อเพิ่มผลผลิตนะคะให้มากขึ้นนะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยนะคะนักเรียน มันเป็นผลดีค่ะเป็นผลดีทั้งในด้านการเกษตรและก็อุตสาหกรรมนะคะแต่นะคะมันก็ทำให้ทรัพยากรร่อยหรอเสื่อมคุณภาพแล้วก็เกิดปัญหามลพิษตามไปด้วยนะคะนักเรียน อ่านักเรียนนะคะอย่างเช่นอะไรนะคะปัญหามลพิษที่เกิดจาก อ่าที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอย่างเช่นการปล่อยน้ำเสียการปล่อยควันพิษของโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะทำให้แหล่งน้ำเนี่ยในชุมชนต่างๆเกิดการเน่าเสียนะคะแล้วการปล่อยควันพิษนะคะในอากาศก็ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศด้วยนะคะนักเรียนอ่าการเพิ่มขึ้นของประชากรนะคะทำให้เกิดการสูญเสียทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วยนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะคือมลพิษนะคะที่เกิดจากการกระทำของใครการกระทำของมนุษย์นี่แหละนะคะนักเรียน อ่ะมลพิษคืออะไรนะคะมลพิษก็คือการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมที่ไม่พึงประสงค์นะคะซึ่งมีผลมาจากการกระทำของมนุษย์นี่แหละนะคะทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเลยนะคะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเรานะคะหรือว่าก่อให้เกิดความรำคาญนะคะยกตัวอย่างมลพิษทางน้ำนะคะมลพิษทางน้ำเกิดจากอะไรเกิดจากหนึ่งนะคะการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนะคะสองเกิดจากน้ำเสียจากบ้านเรือนที่ปล่อยลงไปในแหล่งน้ำนะคะสามเกิดจากน้ำเสียจากโรงงานที่ปล่อยลงไปในแหล่งน้ำเช่นเดียวกันนะคะนักเรียนหรืออาจจะเกิดจากสารเคมีต่างๆที่ใช้ในการเกษตรใช่ไหมคะเมื่อฉีดสารเคมีลงไปในพืชผลที่ต้องใช้น้ำน้ำมันก็ชะแล้วก็ล้างแล้วก็สะสะอาชะล้างไปทำให้เกิดมลพิษทางน้ำเช่นเดียวกันนะคะนักเรียน นี้นะคะเรามาดูกันซิว่าเราจะทำยังไงนะคะเราจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยในครอบครัวแล้วก็ในชุมชนของเราได้ด้วยวิธีใดบ้างนะคะสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะรอบๆตัวเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่างใช่ไหมคะหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติสองก็คือสิ่งแวดล้อมทางสังคมรอบๆตัวเรานั่นเองนะคะนักเรียนจ๋าอ่ะเรามาดูก่อนสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเราจะทำยังไงนะคะให้สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติยังคงอยู่กับเราได้นานๆนะคะหนึ่งก็คือเราทุกคนเนี่ยต้องมีจิตสำนึกนะคะในการใช้สิ่งแวดล้อมนะคะถนอมสิ่งแวดล้อมนะคะนักเรียนไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำไม่ทิ้งขยะลงข้างป่าข้างต้นไม้แบบนี้นะคะนักเรียนจ๋า แล้วก็สองเราจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างระมัดระวังนะคะแล้วเราก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มมากขึ้นนักเรียนเห็นไหมมันจะมีบางช่วงหรือว่าตามชนบทตามจังหวัดต่างๆนะคะเขาจะพยายามอนุรักษ์นะคะเขาพยายามรณรงค์ให้คนปลูกต้นไม้มากขึ้นนะคะนักเรียนเพื่ออะไรเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมไว้นั่นเองเพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้มีสิ่งแวดล้อมมีทรัพยากรธรรมชาติได้ใช้ไปอีกนานๆนะคะนักเรียนเรารักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติได้ด้วยการไม่ตัดต้นไม้เกินความจำเป็นนะคะแล้วเราก็จะไม่จับสัตว์น้ำช่วงฤดูวางไข่นะคะเพราะว่าถ้าเราไปจับตอนที่มันวางไข่ทำไมลูกโอกาสที่มันจะออกลูกได้อีกมีอีกแต่เราไปจับมันขึ้นมาซะก่อนนะคะไปทำลายวงจรชีวิตของมันนะคะเราจับอย่างนี้เข้าบ่อยๆวันนึงเดี๋ยวสัตว์น้ำก็หมดไปค่ะนักเรียน อ่านะคะสามก็คือให้ทุกคนในชุมชนเนี่ยนะคะได้รู้สึกหรือว่าได้มีส่วนร่วมนะคะในการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะนักเรียน คนละนิดคนละหน่อยคนละน้อยนะคะนักเรียนช่วยกันประหยัดทรัพยากรช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าทุกๆคนช่วยกันคนละไม้คนละมืออินชาอัลลอฮ์เราก็จะมีสิ่งแวดล้อมมีธรรมชาตินะคะมีทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไปได้อีกอย่างยาวนานเลยนะคะนักเรียนสี่นะคะให้เราใช้สิ่งอื่นแทนทรัพยากรธรรมชาติยกตัวอย่างนะคะการที่เราใช้กระดาษทิชชู่บ่อยๆนะคะสมมุติว่าเราเข้าห้องน้ำเราออกมาใช่ไหมคะบางที่ครูเห็นมีเครื่องเป่าลมเป่ามือนะคะหรือบางทีเราเข้าห้องน้ำในบ้านเรานะคะเราอาจจะเช็ดใช้ผ้าเช็ดมือนะคะมาเช็ดมือที่เปียกนะคะแทนที่จะดึงกระดาษทิชชู่แล้วก็มาเช็ดนะคะนักเรียนเพราะว่ากระดาษเนี่ยก็ทำมาจากต้นไม้นะคะ เมื่อเราใช้กระดาษมากขึ้นมากขึ้นนะคะก็เท่ากับเราสนับสนุนการตัดต้นไม้ทางอ้อมนั่นแหละนักเรียนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมทางสังคมกันบ้างนะคะนักเรียนทำได้ด้วยวิธีการหนึ่งนะคะเราต้องรักษาดูแลสาธารณูปโภคต่างๆที่เราใช้ร่วมกันใช่ไหมคะอย่างเช่นเราไปวิ่งในสวนสาธารณะเราก็ต้องดูแลรักษาไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นนะคะไม่ดูดบุหรี่แล้วก็ไม่ทิ้งลงบนพื้นบางทีมันไปไหม้ต้นไม้นะคะนักเรียนแล้วบางทีเนี่ยมันก็กลิ้งตกลงไปในน้ำที่มีสวนสาธารณะบางที่มีน้ำใช่ไหมคะเราทิ้งขยะปุ๊บเนี่ยบางทีขยะมันก็ตกลงไปในน้ำทำให้เกิดน้ำเน่าเสียทำให้สัตว์ในน้ำทำไมคะถ้าสัตว์ในน้ำมันกินขยะที่เป็นพิษเข้าไปนะคะมันก็ตายเกิดมลพิษทางน้ำอีกนะคะนักเรียนอ่าต่อไปนะคะนักเรียนจ๋า เราก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะสิ่งที่เป็นสาธารณะในหมู่บ้านใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำก็แล้วแต่นะคะนักเรียนในหมู่บ้านหรือว่าถนนหนทางทางเดินต้นไม้ตาม หมู่บ้านของเราอย่าไปเด็ดนะคะอย่าไปเด็ดเล่นนะคะนักเรียนนะแล้วตรงไหนที่สกปรกนะคะเราสามารถช่วยทำความสะอาดได้เราก็ทำนะคะนักเรียนสองนะคะเราไม่ทำลายสาธารณสมบัติหรือสิ่งที่ชุมชนใช้ร่วมกันใช่ไหมคะนักเรียนอันนี้เป็นกำแพงใช่ไหมบางหมู่บ้านมีกำแพงยาวๆเลยเราก็ไม่ไปขีดไปเขียนเล่นนะคะนักเรียนนะมันเป็นการทำลายสมบัติของส่วนรวมนะคะสามนะคะช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะสถานที่ต่างๆในชุมชนของเราใช่ไหมคะนักเรียนคุณครูเห็นบางชุมชนนะมีแบบว่าอาจัดโครงการสมมุติว่าหนึ่งเดือนนะคะล้างมัสยิดทำความสะอาดมัสยิดหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้นะคะนักเรียนดีมากๆเลยมาชาอัลลอฮ์นะคะ สี่ก็ช่วยกันทำนุบำรุงรักษาสิ่งต่างๆที่มีคุณค่าในชุมชนใช่ไหมคะนักเรียนอ่าอย่างเช่นในรูปนี้เขาช่วยกันกะกวาดลานวัดใช่ไหมคะเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญในชุมชนของเขาของเรามีอะไรลูกของเรามีมัสยิดมีบาแลมีสนามเด็กเล่นนะคะเราสามารถไปทำความสะอาดได้เลยชวนชวนกันไปทำความสะอาดหรือถ้าเราไม่ได้ไปทำความสะอาดอย่างน้อยเราอย่าทำให้มันสกปรกนะคะนักเรียนเพื่อนะคะยืดอายุยืดระยะเวลาในการทำไมคะในการทำให้ทรัพยากรธรรมชาติยังคงอยู่กับเรานั่นเองนะคะนักเรียน เอาล่ะนักเรียนอีกสองวิธีที่เราสามารถทำได้นะคะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะเพราะว่าพลาสติกอ่ะมันย่อยสยะสลายยากมากเลยนะคะนักเรียนพอมันกลายเป็นขยะขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นขยะทับถมแล้วก็สะสมนะคะเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะคะนักเรียนแล้วเราก็พยายามดื่มน้ำสะอาดให้หมดแก้วอย่าเหลือทิ้งนะลูกเสียดายนะคะน้ำน้ำไฟนะคะใช้อย่างประหยัดใช้อย่างรู้คุณค่านะคะนักเรียนถึงแม้เราจะคิดว่าเอ้ยมันไม่มีวันหมดไปหรอกมันเยอะแต่นะคะเราใช้อย่างไม่ประหยัดทุกคนทุกคนใช้อย่างไม่ประหยัดนะคะวันหนึ่งมันก็จะหมดไปได้เหมือนกันนะคะนักเรียนอ่ะเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะคะมีผลต่อการดำรงชีวิตของเราทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะเอาล่ะนักเรียนคราวนี้นะคะนักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวเราจะทบทวนนะคะเรื่องปัญหานะคะสิ่งผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมนะคะไปพร้อมๆกันจากหนังสือเรียนของเรานะคะนักเรียนจ๋าหน้าสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะนักเรียนเปิดมาแล้วก็จะเจอหน้าเดียวกับครูนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกันเลยลูกผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่มีต่อชุมชน การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนจะมีผลกระทบต่อเนื่องกันและส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนดังตัวอย่าง หนึ่ง การตัดต้นไม้ทำลายป่าเพื่อประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้พื้นที่ป่าไม้ลดลง เมื่อพื้นที่ป่าไม้ลดลงอุณหภูมิของโลกจึงสูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้แม่น้ำลำคลองแห้งขอด เมื่อแม่น้ำลำคลองแห้งขอด ทำให้ระบบชลประทานไม่มีการส่งน้ำเมื่อระบบชลประทานไม่มีการส่งน้ำ จึงส่งผลต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของคนในชุมชน เมื่อประชากรไม่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้จึงทำให้ขาดรายได้ เมื่อประชากรขาดรายได้ ก็จะสร้างปัญหาให้กับชุมชน และเกิดการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ เมื่อเกิดการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปอ่านักเรียนเห็นไหมคะ ผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะ เขาบอกว่า จะเห็นได้ว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งการเพิ่มขึ้นหรือลดลง ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพที่เกินความพอดี ความพอประมาณนะคะ จะส่งผลกระทบไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชุมชนและผู้คนที่อยู่อาศัยในชุมชนนั้นด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะในชุมชนของเรานะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชน ส่งผลกระทบต่อคนในชุมชน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษา และจัดการสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพดี โดยการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้คนในชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และผลกระทบที่เกิดจากการไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สอง ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าในชุมชน การใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด สาม ลดการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อม และยากต่อการทำลาย เช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก หลอดพลาสติก คัดแยกขยะก่อนทิ้ง และกำจัดขยะอย่างถูกวิธีนะคะ นักเรียน อ่ะ เอาละค่ะนักเรียนนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงการทำแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในหน้าที่ สองร้อยเก้าสิบห้า กับ สองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ข้อที่ หนึ่งถึงสิบ เลยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีลงไปนะคะ ในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันแตกต่างจากในอดีตอย่างไรนะคะ ในอดีตนะคะ พื้นที่ป่าไม้มีมากมายเลย แต่ในปัจจุบันนี้พื้นที่ป่าไม้ลดลงค่ะนักเรียน ข้อที่สองนะคะ ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเพิ่มขึ้นของสิ่งแวดล้อม ข้อไหนทำให้เพิ่มขึ้นลูก ตัด ลดลงนะคะ ล่าสัตว์ สัตว์ก็ลดลงค่ะ เกิดอุทกภัยน้ำท่วมของก็ลดลงค่ะ การสร้างทางรถไฟ อ่าทำให้ทางรถไฟเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อสองตอบอันนี้นะคะ ข้อสามนะคะ ข้อใดไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ผลเสียจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ไม่ใช่ผลเสียใช่ไหมลูกน้ำเน่าเสียก็เป็นผลเสียอากาศเป็นพิษก็เป็นผลเสียเกิดปัญหาขยะก็เป็นผลเสียเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ใช่ความ ผลเสียก็คือการเกิดความสะดวกสบายนั่นเองนะคะข้อนี้นะต่อไปค่ะข้อสี่นะคะ การกระทำของมนุษย์ในข้อใดที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศเกิดจากการปล่อยควันเสียนั่นเองนะคะนักเรียนเกิดจากการปล่อยควันเสียนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้านะคะข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางดินนะคะมลพิษในดินนะคะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดก็คือการใช้สารเคมีนะคะที่เราฉีดไปในผลผลิตทางเกษตรกรรมนะคะสารเคมีนั้นลงไปในดินด้วยนะคะนักเรียนอ่าต่อไปข้อที่หกนะคะข้อที่หก อ่าข้อที่หกเขาถามว่านะคะ ปัญหามลพิษก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไรนะคะปัญหา นะคะสิ่งที่เป็นปัญหาในคำถามนะคะก็คือการเปิดเกิดการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายใช่ไหมคะพอเราเกิดความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายนะคะมันก็เป็นปัญหากับตัวเราแล้วใช่ไหมคะนักเรียนต่อไปข้อที่เจ็ดเขาถามว่านักเรียนจะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหามลพิษอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ อ่ะเราต้องทำยังไงดีนะคะ อ่ะเราต้องไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนั่นเองนะคะนักเรียนเราจะไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปค่ะข้อใดเป็นผลที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของประชากรเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะนักเรียนมันก็จะเกิดการชุมชนแออัดนั่นเองใช่ไหมคนเยอะขึ้นที่อยู่อาศัยก็เท่าเดิมแต่คนเยอะขึ้นมันก็ทำให้เกิดความแออัดนะคะนักเรียนต่อไปข้อที่เก้าเขาถามว่าข้อใดคือประโยชน์ที่มนุษย์ได้รับจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนประโยชน์เขาถามหาประโยชน์ข้อไหนเป็นประโยชน์คะ มลพิษไม่ใช่ประโยชน์ภัยธรรมชาติก็ไม่ใช่ประโยชน์ทรัพยากรลดลงก็ไม่ใช่ประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือมีเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกนั่นเองนะคะนักเรียน ข้อที่สิบนะคะนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะทิ้งขยะใช่ไหมช่วยกันทำความสะอาดชุมชนใช่หรือเปล่านะคะ นำทรัพย์สินของชุมชนมารักษาที่บ้านโอ้อันนี้เรียกขโมยเลยนะคะนำขยะของชุมชนตนเองไปทิ้งชุมชนอื่นอ้าวอันนี้แบบนี้นะคะไม่ได้นะคะเรียกว่าละเมิดสิทธิ์ของเขานะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สิบตอบนะคะเราต้องช่วยกันทำความสะอาดในชุมชนของเรานั่นเองนะคะนักเรียนเอาละค่ะนักเรียนจ๋าวันนี้นะคะในเรื่องของนะคะผลกระทบนะคะที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมนะคะก็ จบนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนมาชาอัลลอฮ์นะคะเดี๋ยวนักเรียนนะคะช่วยกันนักเรียนอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะให้เรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะแบบฝึกหัดในครั้งนี้นะคะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบวงกลมนะคะหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะอยู่ในหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในหน้าที่สองร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยเก้าสิบหกนะคะวันนี้ครู sakeena ก็ขอจบการเรียนการสอนในครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราอ่านดูอาพร้อมกันก่อนนะคะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนักเรียนทุกคนเลยนะคะที่ตั้งใจเรียนวันนี้ค่ะ